ทำไมกูเห็นสกิลสองคนน่ะ
ไหน
ไอ้กูเห็นไอ้ไปเก็บเป็นสกิลสามสี่หนึ่งสี่
นารุโตะเหรอ
<laughs>
เย้เพลงนี้มีความสุขเหลือเกินเอาละครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม
ไอ้เหี้ย
Sea of Thieves ขำอะไรวะมีอะไรน่าขำวะ
อะไรกูส่งไปในกลุ่มไว้สัตว์มึงก็แปะในคลิปมาว่ามึงตายไอ้เกมกากกันสัตว์ คากโดเจนโนจินซึ คากโดเจนโนจินซึ
ไอ้ร่างไอ้ร่างแยก SkzTV ไม่ใช่หนึ่งแต่ถึงสอง
ไอ้ยังไม่เกมไปเปลี่ยนชื่อเลย
พร้อมจะเดินทางกันหรือยังคร
ยังัยัง
บ
พร้อมแล้วจ้า
เปลี่ยน ยังเปลี่ยนเกมอยู่แป๊บนึง
เปลี่ยนเกมอยู่แป๊บนึงมึงคิดว่าเกมนี้คนยังเล่นอยู่ป่าวะ
เออ
ไม่
เล่นดิ
ยังมีคนเล่นอยู่อีกเหรอ
เออ
พวกลองของไง
คนบ้าเล่นเยอะอยู่นะเกมเนี้ย
อาจจะมีคน อาจจะมีคนเข้ามา
แต่มึงรู้ป่าวว่าอัปเดตล่าสุดเขาไม่ได้อัปเดตพวก สิงสาราสัตว์อะไรเข้ามาใหม่นะแบบพวกปลาอะไรเงี้ยเขาอัพหมาเข้ามาเว้ยเขาเตรียมขายหมาแล้วเว้ย
อัพอะไร อืม
เพราะว่าคนเล่นเขาบอกว่าเกมนี้มีแต่แมวมีแต่ลิงเงี้ยแต่ไม่มีหมาเขาเลยอัพหมาเข้ามาขายไง
แค่มึงแค่มึงปรึกษาความรักแล้วมันมาดีกันมึงก็เป็นหมาแล้วเว้ย
โอ้
โอเค วันนี้เรือลายหมาแล้วเนี่ยรู้ป่ะเนี่ย werewolf
ไหนไหนอะไรมา
ไอ้ธงลายหมาเนี่ยก็เพิ่งเติมซื้อใหม่
อ๋อไม่รออ่ะ
สองร้อยห้าสิบบาท
บาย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 
บา
บาย
ฮึบอ่า
ย
บาย
บาย
เอ๊ะเกาะกะโหลกที่เรืองแสงนั้นมีคนเอาป่ะวะไม่ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ฟีดกูฟีด ว้าก
ตอมอ่ะ
า
เหี้ย
กา
พูดอะไรวะ
กา
เสียงเสียงเหมือนพวกไข ไขกับข้าวหน้าบ้านนะ
ใช่เกาะกะโหลก
เก้าเก้าเก้า
หรือไปเกาะที่มันไม่มีกะโหลกไหมหรือยังไง
แล้วก็พูดซ้ำ
เราเราจะเอา
กับข้าว
เก้า
ทรัพยากร
กับข้าว
เก้าเก้าเก้า
ไม่เหรอ
ไม่ก็นี่ขนาดนี้
อ๋อโอเค
เก้าเก้า
ที่โอ้นี่เหรอ
จะมีพวกมันจะมีสามสี่รถมั้งกับข้าวแล้วก็มาทำพวกอะไรอะหลังคาบ้านน่ะเขาเรียกว่าอะไรผ้าใบเหรอ
กับข้าว
สำหรับใครที่มีโทรศัพท์มือถือไม่ใช้แล้วนะครับหรือว่าโทรศัพท์มือถือเก่าๆสามารถมาแลกไข่ไก่กับเราได้นะครับโทรศัพท์มือถือเก่าๆมาแลกไข่ไก่ได้นะครับ
เครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าๆ
<laughs> ยังไม่ว่าเก่าๆงั้นกูไปดูก่อน
โล ก
หวัดดี ไอ้ยังคนน่ากลัวเลย ซูมอ้าวถอนสมออันนี้ใช่เกาะกะโหลกเหรอ
ไม่อยู่ด้วย
คนมันอาจจะเลิกเล่นไปแล้วก็ได้นะ
เอ๊ะ
โอ้
คนหายไปไหนหมดคนหายไปไหนหมด
ว่าน่ะเลยคนหายไปไหนหมดวะ
คนอะไร
ต้องมีต้องมีอยู่แล้วแหละถ้าไม่มีคนมาย้ายเซิร์ฟไปเราแล้วไม่เห็นต้องกังวลปล่อยมันไปน่ะดีแล้ว
แล้วก็อะไร
เรื่องร้ายไม่เคยมีต้องไว้ดีๆ
ท่องไว้ดีๆ อากูนามาทาทา
เฮ้ย เอ้า <laughs> ส่องไว้ดีๆปีลิ้นฟ้าเลยอะ
ปืนปืนลั่น
โอ้เป็นเกียรติที่สมเป็นลูกเรือที่ดีจริงๆ เยี่ยมยอดมาก
สมเป็นลูกผู้ชาย
ลูกผู้ชายมันเกี่ยวอะไรกันวะ
ระวังไว้กลางเรือ
โอ้ ตรงนี้ระเบิดอีกสามสี่ลูกกันเนี่ย
ระวังไว้กลางเรือ
เอ้ยดีมากกูชอบมากเลยระเบิดหลายๆลูก
วางไว้ วางไว้กลางเรือเลย
เออเหมือนกูจะเห็นคนหรืออะไรสักอย่าง
หนุกเว้ย
มันอยู่ไกลมากอ่ะ
ทางนี้อะนะ
ทิศทิศทิศ
มันอยู่ไกลมากอ่ะ เออโอ้โห มันหายไปแล้วอ่ะ
ไม่เห็น
ตอนแรกกูเห็นแสงไฟอ่ะ
ไม่เห็น ไม่เห็นไกลเลยเรืออยู่ข้างหน้านี่เอง
เรือมันเหรอ
เออ
ไปเลยไหมล่ะ
ไหนวะ
เนี่ย
ลุยลุย
อยู่อยู่อยู่ทิศระหว่าง E กับ S E
เอ้ยเอ้ยไปเลย
ส่องไปเลย
ไปเลยไป
ลุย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 
ลุยลุยออกเรือเลยอาหูอาหูไปเลยอาหู
เลย
เอาไปเรือลงแล้วไปได้เลย
อ๋อไอเกาะข้างหน้านี่เองนะ
ไปเลยไปเลยไป เออข้างหน้าเนี่ย
อ้าวก็ไปทักทายเขาหน่อยสิ
กูพงข้ามาละ
มัน
เออ
มันกำลังมันกำลังจอดขายของอยู่
ใช่
ใช่ให้ให้มันชิมกระสุนสามแม็ก
อ้าว แล้วกูล่ะ
กลางเบื่ออะไร
บาย
เฮ้ย
บาย
บาย
เอากัปตันไม่ได้ขึ้นเหรอ
ไม่กูจะหากัปตัน
ไม่มีใครบังคับเรือด้วยนะเลี้ยวไปเลย
มีมือถือเก่าๆเครื่องยนต์เก่าๆมาแลกไข่ไก่ได้นะครับ
กับ <laughs>
<laughs> ไม่ใช่มันเป็นเก็บกด
ออกซ้ายออกซ้ายเอ้ยเดี๋ยวกูขับให้
ไม่มีใครบังคับเรือ
บุกได้ไม่ได้หรอกเกมบุกได้ไม่ได้ไม่ไหวหรอกไม่ไหว
เฮ้ยออกซ้ายนิดนึงได้ป่ะ
ไม่ไหวหรอกเกมไม่ไหว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ฮึบ ว่าจะยิงตัวเองไปถึงก็ได้นะแบ็คเพลของฉัน
โอ้ไงก็นานดิเจมส์กว่ามึงจะมาถึงเนี่ย
เออนักว่ายน้ำใหม่แล้ว
ไม่ถึง
เออมึงได้ว่ายน้ำอีกคลิปแล้วเนี่ย
เฮ้ยมึงตายแน่จอดเรืองั้นน่ะ
ลองซูมดูสิ Hello where are you from are you Thai people or Chinese
ถังระเบิดอยู่ข้างล่างตั้งสามวันในของเราเนี่ย
ดีนะ เฮ้ยเอาขึ้นไปข้างบนดิ
ก็ไม่มีใครหยิบขึ้นไปเลยมีผมทำอยู่คนเดียว
เอาขึ้นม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 าเร็ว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 ไปเก็บใครก็ได้ขับเรือคนนึง
ได้ได้กูขับเรือเอง
มีผมทำอยู่คนเดียว
ชอบเหลือเกินการขับเรือเนี่ย
หน้าที่ หน้าหน้าที่กัปตันบูมลงไป
กูกูขับเองเออกูกูเอาถังระเบิดขึ้นมาละ
เดี๋ยวกัปตันขับเดี๋ยวกัปตันขับแซงให้
ลงไปหาอาหารกิน
ไปเป็นพลปืนไปเจ้าสกิด
เอาไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยเอาเรือชนมันเลย
ชนมาเลยเหรอชนมาเลย หันตรง
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ไปอีกตรงซ้ายซ้ายซ้ายหน่อยเออซ้าย
อ๋ออ๋ออ๋อไม่อ๋ออ๋อไม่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 ใครบังคับเรือ
เออตรงปล่อยตรงปล่อยตรง
ขวามือมีเรือผี
มันกำลังเอาใบเรือลง
มันเอาไปเรือลงแล้วมันตรงมาแล้วเราต้องหักขวาอาจจะต้องยิงแล
ขวาเลยขวาเลยข้วาเลยขวาเลย
ว เฮ้ยมันถอยมันถอยมันถอยซ้ายมันถอยซ้าย โรดเดอะแคนนอนบอล
ไปละบาย
<laughs> มันยืนดูอะไรอ่ะ
Drop the bomberman
เขาคิดว่า
Ooh, very, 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 very. Do you do you need to take treasure? Treasure. We have, we have, we have all treasure.
What? I didn't hear you.
คนอินเดียวะ
Arrow, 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 arrow.
ถ่วงเวลาไว้ถ่วงเวลาไว้ถ่วงเวลาไว้
Uh, my ship is going already sinking.
Hi.
เฮ้ยกูกูกูทำลายใต้น้ำทุกคน
What, what?
That was about to sink.
กูจะทำ
มันมันพูดว่าอะไรวะ
Uh, do you
Like, uh,
know, do you know, you know, 私は私は書いてした。Do you know, 私 は私は書いてした。No, no, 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 no,
nah, I know only English. No.
วัตถุว่าใครเชสตา
no. 私は私は書いて
ไอ้เหี้ยมันลอยไป
Heck.
I don't mind. ฆ่ามันเจมันเกิดฆ่ามัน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 
เอ้ ยกูตายเลยกูตายเลย
ฆ่ามันฆ่ามัน
เอาพีมันก็ตายเลย
สวัสดีเออไอ้กูระเบิดตัวตายไปเมื่อกี้
ตัวตัวมันเด้งออกจากเรือ
ต้องโดนอีกลูกแล้วมั้งอย่างเงี้ย
เหมือนกับว่าเขายอมแล้วว่าเขายอมแล้ว
ยอมเหรอ surrender
เออ
อ๋อยอมเลยเออ
ไปไหนแล้ววะ
มันมันเดินวิ่งไปแล้ววิ่งไปนู่นแล้วไกลๆ เอาแล้วมันจมมาใต้เรือเราทำเหี้ยอะไรเนี่ย
กูเกิดมาแล้วอ้าวใครยิงวะ
ใครใครผู้ใหญ่ยิงกูโคตรเหี้ยเลย
กูเนี่ย
ไอ้ขึ้นขึ้นขึ้นเรือไปฆ่ามันเดี๋ยวเดี๋ยวกูไอ้นี่ เออเออ อะไรอะไร
อ๋อมันอยู่บนเกาะนะใช่ไหม
เออไอ้กูมุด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 
ขึ้นปืนไปขึ้นปืนไปเออ
กู
วิ่งไปหามัน
ใหญ่ยิงพี่เลยกูใหญ่ลงพี่เลย
ขึ้นไปฆ่ามันเลย ไหวจะว่าคนเดียวอ่ะ
แปดเจ็ดสิบแปด
นี่
เออตำเบียนพวกมึงไม่ไหวแน่นอนสู้ได้ปะน่ะสู้ได้ปะน่ะ
นี่นี่ ได้
ตายเหรอ กดอะไรพูดวะกดอะไรพูดวะ
อ้าเอ้ยกูสู้ไม่ได้กูสู้ไม่ได้เจ๊กูสู้ไม่ได้
กดตัววีกดตัววี
เอ๊ะ
เฮ้ยมึงฆ่ามันเจ๊มึงฆ่ามันดิ
เฮ้ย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 กูสู้ไม่ได้
กูสู้ไม่ได้ไม่เก่ง
กูสู้ไม่ได้กูสู้ไม่ได้
ไอ้ปืนยิงมันเอาปืนยิงมันยิงเอาปืนยิงมัน
ได้เลย
เออปืนยิงมันยิงปืนยิงมัน มันตายแล้วเหรอ
ยัง
ไปฆ่ามันดิรออะไรอ่ะ
โอ้โหเจ็บมันเจ็บ
ไอ้มันเจ็บเยอะแล้วนะเมื่อกี้
โอ้ตายแล้ว
กูฟันมันไปสามช็อตแล้วเมื่อกี้ อีกทีนึงอะมันน่าจะตายแล้วเว้ย
ดูยูโน่วัตชิวะใครติดตา
โอ้ มัน มันด่ากูด้วยมันด่ากูว่าอีเดียต
ไม่รู้มันเรื่องอะไรเงิน
แล้วอะไรแล้วเรือเรือผีมาอะไรจนนะ
แล้วของมันนะของ
ใช่เรือ
What
เรือผี
มันอยู่ไหนวะ
เดี๋ยว เรือผีมามันมาเกาะเกาะ
What the fuck
ใช่
safe zone ได้ยังไง
เรือผีอยู่ข้างๆเลย
เออนี่ยิงหัวเลย
แล้วทำไมเรือมัน
อ๋อ
ดูยูโน่วัตชิวะใครติดตา
ไหม้อย่างนั้นวะเนี่ย ฮัลโหล มึงก็ขำได้แต่ก่อนตายมันด่ากูไอ้โง่ด้วยนะ ใครไปเผาเหี้ยเนี่ย
ผมกำลังเผาเรือผีโอ้มีกล่องมีกล่องสารพัดประโยชน์อยู่ในเรือผีด้วย
เฮ้ยเจ๋ง
โอ้
เฮ้ยเอ้ย
เจ๋งเอามา
เอามาเลยเอามาเลย
แอนออกเรือเลยแอนออกเรือ
มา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 
โอ้เกิดแล้วเกิดแล้วเงี้ย
เกิดเราได้กล่องนี้คือเกิดเลยเว้ย
แล้วเราจะไม่จมเรือผีเหรอ
เอาได้จมก็ได้
เอาละเตรียมพร้อมปืนใหญ่อ่าลูกพร้อมแล้ว
อ่ารอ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 ยิงพร้อมกันเลย
โหลดกระสุนพร้อมยิง
ใครยิงอะไรมาวะเอ้า
เฮ้ย
เบิร์น เบิร์นเบบี้เบิร์น
กระนำเข้าไปกระนำเข้าไป ไอ้ไปเก็บมันไหวเหรอวะมึงอยู่คนเดียวตรงนั้นน่ะฮัลโหล โหดจังเว้ย เออ
นัดอะ ทุกนัดอะ
โดนหน่อย
ทำไมยิงแต่ชั้น
โดน
ทุกนัดเลยกูยิงทุกนัดเลยยิงทุกนัด
สองไม่ชั้นหนึ่งวะ
พยายามยิงชั้นหนึ่งอยู่นะ
เลย
ทำไมไม่ยิงชั้นหนึ่ง
พยายามอยู่
พยายามอยู่
โดนบ้างไม่โดนว่างเว้ยเฮ้ยของกู
โดนบ้าโดนบ้า
เออ
โดนทุกนัดอะกูยิงโดนทุกนัดเลยอะ
ชั้นสองใช่ไหม
เอาไปเรือลงเราออกได้เลย
ไม่พอแล้วเลิกยิงกันแล้วเลิกยิงกันแล้วมันจมแล้ว
โอเคโอเคโอเค
อ่ะจบแล้วเหรอ
จมแล้วจมแล้วจมแล้วเลิกยิงแล้ว
เอาจะรอจะรอ
น้ำไหลจอกจอกน้ำไหลจอกจอกเดี๋ยวกูอุดให้
โอ้โห เชี่ยไปเกตให้มึงโซโล่เรือผีลำใหญ่คนเดียวเนี่ยนะ
อ้าว
ไม่มันโดนไฟไงกูไม่ช่วยปาไฟตอนแรกอะแล้วมันเรือเรือมันจะค่อยๆแตก
ใช่ผม ผมปา
อ๋อ
เว้ย
ผมปาไฟทิ้งไว้นานมากเลย
เออกูกูปาไฟไปห้าลูกอะ
เอาเรือมันมันแพ้ไฟด้วยเหรอเพิ่งรู้
แพ้แพ้แพ้ทุกลำอะเราก็แพ้เว้ย
ถ้าถ้าถ้าปล่อยไว้นานพอสมควรมันจะค่อยๆระเบิด
โอ้
อ๋อ
ไม่เคยเล่นแล็กกับเจม
เออ
เกี่ยวอะไรกันอะไรวะ
ไม้แพ้ไฟไง
เออผมบอกเออ
อ๋อโดนเรือทับไปแล้วถอนสมอกันไหมถอนสมอเอ้ยเอาเรือขึ้นก่อน
อ้าวตายแล้ว
ถอนเถอะมันเรือมันไปแล้วอะถอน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 
อ้าว ไม่รู้
จากซีมันต้องถอน
ไม่รู้
ช่วย แล้วพูดอะไรก็ตีอย่างงี้สักทีได้ไหม
โอ้ได้ตังค์หนึ่งพัน
โอ้
แล้วไงวะมีกันกี่บาทเนี่ย
ยังไงลอยแล้วของโอ้ลอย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 
<laughs> กูมีกับสองล้านเลย
โอ
ขึ้นมาเต็มไปหมดเลย
้
ได้ไงกล่องสารพัดประโยชน์
กระโดด กล่องโดเรมอนกันเหรอ
ของโดเรมอน
โอ้ของพิเศษที่มีอยู่ในกระเป๋าของโดเรมอน
ของสารพัดประโยชน์
<laughs> ทำไมเพลงกันมีเยอะจังวะเจ็บเจ็บ
กูวางกลางเรือเลยกล่องเทพอุ้ยของเยอะจัดกูใส่หมดเลยนะ
อะไรวะ
ใส่หมดเลย
เฮ้ย อ๋อนี่เรือมันแถมมาให้อย่างนี้เลยเหรอ
ใส่มาแถมให้อย่างเงี้ยเราก็เอาของเอาเราก็ลงไปเอาของเราอะมาใส่เว้ยเราจะได้แบบใช้จากข้างบนได้เลย้
โอ
โอ้เราสองขีดแล้วอะท้องละ
สองขีดโอ้โห
สองขีด
มันก็ มันก็คิดได้เนาะสองขีด
เตรียมตัวเตรียมตัวเป็นพ่อคนได้เลยค่ะ
สงสารน้อง
ใคร
กอกแกกกอกแกกกอกแกกกอก
หมาเหรอ ต้องฆ่าแล้วล่ะ
มีหมาด้วยเหรอ
ไม่มีเออหมาแมวเราซื้อมาเราไม่ได้เอามาปล่อยเลยเนี่ย
เอามาดิปล่อยมาดิไหนอะ
อยู่ตรงไหนนะอยู่ตรงกรงสัตว์นะอยู่ตรงกรงสัตว์
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ขออนุญาตอุ้มหมา
นี่มาแล้วริงบาบูมของฉัน
ไหนหมา
ไม่มีหมายังไม่อัปเดตเข้ามาเลย
แมวแมว
บาบูน
โอ้น่ารักจัง
เฮ้ย
เอาเยี่ยบาบูมมาด้วย
บาบูน
สมควรตาย
นี่แมวโง่เอ้ย
อย่า
แง้วอะไรเจลิงเจนี่นะบาบูมไปเลย
ลิงมามูล
ไม่ใช่บาบูมจะเป็นบาบูมนะฮะ
ลิงบาบูแมว
ยูฟักกิ้งเด็ดฟักกิ้งบัมกู
อูกาอูกาอูกา
เราจะหมุนไปไหนวะใครไม่มีใครขับเรือเลยเราวนกลับที่เดิมมันเนี่ย
ใส่ อ้าวหมุนวงกลมเหรอ
นั่งไงลกินทีวีขับอยู่
<laughs>
เลิกเรียกกูสักที
ไอ้เหี้ยกูเห็นชื่อมึงกับเบเกตซ้อนกันเป็นชื่อเดียวกันก็เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบาบูเมย ชนภูเขาน้ำแข็งมึงกลายเป็นไททานิกเนี่ย
ท้องทะเลที่กว้างใหญ่ขนาดนี้ไม่มีใครเปิดริปเปอร์บ้างเลยเหรอไอ้เกาะไอ้เกาะที่มันเป็นพายุนั่นมันเมื่อไหร่
เดี๋ยวถามมัน
จนกว่าจนกว่ากิจกรรมมันจะแรนดอมมาเรื่อย
โอ้
ตอนนี้รออะไร
ๆตอนนี้เป็นกะโหลกตอนนี้เป็นกะโหลกไอ้นี่อยู่กะโหลกเขียวอยู่
มันหายหายแล้วนี่กระโหลก
ซ้ายมืออยู่ซ้าย
หายอะไรยังอยู่
อ๋ออ๋อลองไปดูไหมเผื่อมีคนนะ
มือเลย ได้
ไม่มีประเพณีแบบกรีดเลือดเพื่ออัญเชิญอะไรสักอย่างบ้างเหรอ แบบประเพณีลึกลับอ่ะพิธีกรรมลึกลับอ่ะ
นั่นเลย
อืม
อัญเชิญอัญเชิญปีศาจไง
อืม
ทำเป็นห้าห้าแฉกว่าเป็นดวงดาว
เฮ้ยทะลุกระจกก็ระเบิดแตกหมดเลย
ทำไม
โอ้ยตาลายตาลายไม่ดู
ทำไมเรือมัน โครงเครงโครงเครงแปลกๆ
ตาลายตาลายจะอ้วก
โอ้ มึงลองคิดนะสมัยคริสโตเฟอร์โคลัมบัสอะที่มันล่องเรืออย่างเงี้ยข้ามทวีปแบบมึงคิดว่ามันน่ากลัวขนาดไหนวะ
โชเฟอร์โคลัมเบีย
เออสมัยสมัยนั้นยิ่งมีคราเคนอาละวาดอยู่เลย
เห็นไหม ไม่แบบขนาดเรือปัจจุบันที่เป็นเรือเหล็กไม่ยังแบบเครียดเลยนะ เออ
เอาละสวัสดีรูใหญ่ๆ
เออ
ใบโตๆ
เ
<laughs> สวัสดี
ใน
สวัสดีรูใหญ่
อ
ย่
ๆ
ยก
า
อ
ล้อเลยโอ้โห
เฮ้
ขี่ขึ้นไปเลย
ย
เช็คตายแล้วโลน
<laughs>
ทำไงต่อ หวัดดี
เอาเอากระโหลกหาย
เอากอกระโหลกหายไปแล้วคืออะไร
เออมาหมดเวลาหมดเวลาหมดเวลา
อ้าวแล้วรอ น่าจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีเวนต์ใหม่มารอ
ถ้าพวกเรามัดตัวเองกับหัวเวลาเรากลับอีกข้างก็จะได้วันอีกหัวนึงไง
<laughs>
แล้วก็หันมาเหมือนเดิมไอ้เหี้ย บายอ้วกอ้วกกูจะอ้วก
ใครบอกว่าอยู่บนทะเลแล้วมันมีความสุขวะ
หัว บอกมีทะเลมีความสุขไอ้เหี้ยมึงไปก่อนแล้วกูสักวันไปคนที่ไม่เคยขึ้นเรือไป ไปตกปลากลางทะเลกูสักทริป
<laughs> ใครไม่เคยออกทะเลนี่แบบคลื่นลมมันมานี่เหมือนตกนรกเลยนะ
แมรีน
กูฝันว่ากูนอนอยู่บ้าน <laughs> กูคิดดูฝันร้ายฝันว่าตื่นมาต้องอยู่ที่บ้านแล้วตื่นมาเพราะความฝันร้ายตื่นมาอยู่กลางเรือ
<laughs> ตกปลาต่อ
โหมันโคงเคงยังวะมองอะไรไม่ได้เลยอ่ะเอ้ยมันปรับเหรอปรับปะเนี่ย
อย่างนี้ต้องใช้ต้องใช้เป็นมุมมองนี้มุมมองเต้นใช่แล้วโอ้
ได้เหรอ
ใช่ใช่ใช่เออจุดโฟกัสจะได้อยู่ที่ตัวเราไงเอ้มุมมองเต้นโอ้ไม่ไม่ไม่คล้ายเลยมา
โอ้ดีจังเลย
เออเอางี้ไหม
เอาไง
เราเรื่องผี
เราเรื่องผี กูกูไม่เคยกลัวผีอะไรเลย
กูไม่เคยเลย
กูก็เลยไม่มีเล่ากูก็เลยไม่มีเรื่องเล่าไงเรื่องผีกูมีแต่ผีเหี้ยผีขนมครกอะที่มันกลับหัวอยู่เปิดมาแล้วไม่เจอ
ไม่ แล้วก็มีผีก็มีผีขนมจีบด้วยเหมือนกับมึงเลย
เออผีขนมจีบ
ญาติเดียวกันเลยแล้วก็ผีซาลาเปาเหมือนกันเลยเหี้ย
ต้นฉบับจากโอนิซึกะกันเลย
ผีข้าวผัดด้วยไหม
อีกเข้าไป
แล้วก็ผีถุงข้าวต้มไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไปไปแปะวินมอเตอร์ไซค์แบบกูจำได้วินมอเตอร์ไซค์หันมาขู่
ร้อน
<laughs> กูร้อนหลังไอ้เหี้ย โคตรเก่าเลย
<laughs> จำได้แล้ว
ตรงไปตรงไป
หมาโดน
โอ้นั่นเรือคนใช่ไหมนั่นน่ะ เรือคนอยู่ข้างหน้าเรา
เกมมันมีคนเกมเนี้ย
ใช่มีคนตลอด เฮ้ยช่วยเอาของออกหน่อยดิ
เออเออเออ
มาใส่เอามาใส่นี่
เฮ้ยหนวดหมึกหนวดหมึก
นอนแบบที่ไม่แล้ว
คาเคนเด้อ
ใช่เนาะ
จะไม่เจอไม่เจอเลยนะเนี่ยเล่นมาหลายตาแล้วเนี่ย
ตรงไปตรงไป
อย่าเจอเลยขี้เกียจ
ซ้ายมือ เฮ้ย what พูดถึงเจอเลยเออ
เอา
งูปากมึงอะนะ
โอ้คาเคน
ไอ้บู ม
อะไร
คาเคนคาเคน
สมบอลปากเลยเนี่ยคาเค้นเนี่ย
เออ
อี
รอโว้
อี
ยี ยี
อียียียี
เออ
รอหาพ่อ
ตาย
เอาลองสู้มันดูไหม
มันต้องสู้อยู่แล้วเจมันหนีไม่ได้
เอาล่ะ
ไอ้วิ่งวิ่งเข้าวิ่งเข้าวิ่งลงมาวิ่งลงมาทางกระตูดอ่ะวิ่งลงมา
ไม่ให้ดูดครับ
ไม่ดูครับ
<laughs>
โอ
ปลดปล่อ้ยปลดปล่อยคาเกน
รำคาญ
เฮ้ยดูดฝุ่นดูดฝุ่น
เออ Release the Kraken
อ๋ออยู่ๆก็อยู่ๆก็หด
ไอ
เฮ้
้
ย
โอ้รูนได้รูนใหญ่ๆใบโตๆ
ซาลาเปาอันนั้นซาลาเปาไอ้พี่
ไอ้ release the Kraken
เออ โดน
เอ้ยตักน้ำที
น้ำท่วมเรือ
โดน
ตักน้ำท
เอ้ยไอเบีเกตร้องขอความช่วยเหลือแล้ว
ตักน้ำ
ตักแล้วจ้า
เรือท่วมน้ำเรือท่วมน้ำ
ถ้าเราไม่ตกแล้วก็เราจะตายกันหมดนี่
มาแล้วตักตักแล้วไอเบเกตซ่อมรูใหญ่กันดิ
เสร็จหมดแล้ว
ว้าว
เอ้ยกูยิงอยู่กูยิงอยู่
น้ำท่วมเรือกันน้ำท่วมเรือก็จะมีการเราตักแค่ไม่กี่ถังเรือแห้ง
ไปเลยไปยิงเลย ไปยิง
โอเค
ไม่ต้องไม่ต้องตักแล้วไปยิงเลยเดี๋ยวผมตักเอง
โอเค
กูนะ
ทำไมไม่เลือก
เฮ้ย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 
เอ้ยมันอาจจะเกยฮิตาชิ
อะไรคือฮิตาชิวะ
<laughs> พัดลม
กูยิงไปแล้วกูยิงไปแล้ว
เย้ย
อร่อยจังเลย
เย้ ยกินก็ไม่ได้เออ
ยิงแล้วกูยิงมาแล้วต้องยิงยังไง
ยิงมันเรื่อยๆจนกว่ามันจะปล่อย
นี่นะ ไปเก็บฟันมันเออ
โอ้ปล่อยแล้ว
เฮ้
เรือเอียงเย้ย
ย รูรูรู
อันนั้นต้องใช้ที่ทำทาโกยากิสู้มันนะ
เหนื่อย โยด
รูเว้ย
เหนื่อยโยด
กูตักน้ำอยู่กูตักน้ำอยู่
กูตักอยู่กูตักอยู่
ไอ้กล่องมหาสมบัติเราอยู่ไหนอะ
เออโดน
โอเค
มันแพ้ซอสมันแพ้ซอสโอโนมิยากิเยอะกูเหี้ยเนี่ย
ไม่ใช่มัน
กลับมาทำทาโกยากินี่
โดน
ดูดิของก็พริบรอบตัวเลย ไปโยดโยดเลยโยด
อืมพัน
เฮ้ยกระสุนจะหมดครั้ง ทำไมมันเกิดมาเรื่อยๆวะ
Yes
มันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละยิงไปเรื่อยจนกว่ามันจะยอมใช่ป่ะ
ใช่ยิงได้จนกว่ามันจะแพ้
ยิงได้ทั้งวันแล้วกระสุนนะบอกแล้ว
อืม I can do it all day แล้วก็จบมาเลย
ผมพรปากที่ไป
ไม่เป็นไรใต้เรือ
กระสุนปืนใหญ่จะหมดแล้วอ๋ออยู่ใต้เรือเพียบเลยนี่หว่า
ไม่เป็นไรสบายสบายสบาย
มันแพ้พวกมันแพ้พวกไอ้ระเบิดไฟอะไรอย่างงี้ปะ
เฮ้ยอย่า
ไม่ไม่ หนวดมันมีน้ำแล้วพี่ปาไฟมันก็ดับสิ
โอ้ไปแล้วหนวดหนึ่ง
เออ
นี่ไงโดน
ไปโดดด้านซ้ายโดดด้านซ้าย
ไง
ตูด
เย้ยเอ้า
นี่ยิงปากเลยมึง
ไม่ยิงแล้วมันจุ่มกลับมาเลย
ยิงเข้าไปในรูเลย
ว้ายโอ้ย
เฮ้ยโดนดูด
ไง
โอ้ยโดนรัด
หยุดหยุด
มันรักเรามาก
ตีมันตีมันตีมัน
เราต้องตีใช่ป่ะ
ตีมันตีมันตีมันปล่อยอยู่นี้ปล่อยอยู่นี้
เออ เอ็ม ซี เอ มัน เอ็ม ซี เอ มัน
ยิงแม่งเลย
ปล่อย ไอ้พ่นหมึกใส่ไอ้ไอ้
มีพ่นหมึกใส่ด้วยเหรอ
เอ็มพ่นหมึกใส่
โอ้ก็แม่งคน
เอ อ
คนทั้งหมดเลยสัตว์
กูยิงหนวดมันเด้งเลยเฮ้ยข้าง
ทำไมหมึกมันมีพิษด้วย
เออ
อาจจะเป็นหมึกน้ำเงินก็ได้นะ
ฟันฟัน
หมึกน้ำเงินตัวตอนนี้กูยอมตายเลยจริง
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเหลือข้างล่างเป็นไงบ้าง
นี่โดนไฟโดนไฟโดนไฟเผา
ลิงเอา
ไฟเผา
เออนั่นแหละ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 
เผาด้วยไฟโย
ข้างล่างเป็นไงบ้างข้างล่างเป็นไงบ้าง
นโซ่
<laughs>
ไอ้ดูดดูด
กูโดนดูดด้วย
ไหนเอาไอ้ผีโดน
ดี
ไม่วะ
ดูแล้วไปดูแล้วดู
อ่า
พี่ทำอะไรไม่ได้เลยพี่
อ่า อ่ากูกำลังโดนย่อยอ่ะเฮ้ยมันเหลือมันเหลือไม่กี่เส้นละ
ไป
โอ้ยโดนดูดกูโดนดูดยา
เออต้องการคนช่วยตักน้ำไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
โอ้
ไปตักน้ำหน่อย
คนเดียวไม่ไหวแล้ว
แย่แล้ว
ไปตักน้ำหน่อย
ถ้าบอกถ้าบอกไม่ไหวอย่างนี้แย่ละ
คนเดียวไม่ไหวแล้วช่วยเร็ว
ให้วิวสวยดี
ยังไหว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 ทุกคนยังไหว
ทุกคนวิวสวยมาก
กูตักอยู่กูตักอยู่กูตักอยู่
โอเคผมไปซ่อมเรือต่อแล้วโอเค
เฮ้ยมันพากูดำน้ำ
ทำเลยทำเลย
กูตักอยู่กูตักอยู่ไอ้นี่
โอเคทุกอย่าง
อุ้ย
เลิกโวยวายดิไอ้นี่
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทุกอย่างโอเคทุกอย่างโอเคไปยิงไปยิงต่อไปยิงต่อไปยิงต่อ
พากูดำน้ำทีเดียวไม่เกือบตายเลยเชี่ย
ทุกอย่างโอเคกลับขึ้นไปยิงต่อได้
นี่ไง
อุ้ยจุ่มจุ่ม
อืม
จุ่มจุ่มมัน
ร้องเลยร้องเลย
มันกด เชี่ยมันกดน้ำกูเออ
นี่หดเลยมึงหดเลยโง่
เฮ้ยไอ้เชี่ยมันกดน้ำกู
เฮ้ยเหลือแค่มันน่าจะใกล้ตายแล้วล่ะ
เฮ้ยวิวสวยมากเลยทุกคน
เฮ้ยไปเจมลงมา นี่แน่
ขอบคุณครับ
ว้าว
ดำดำน้ำดำ ยาแค่ให้น้ำดำตาเสือดาว
ยาแก้ไอน้ำดำ ตาเสือดาว
โอ้เบียร์ปิดไประเบิด
โอ้ย
เฮ้ ยโอ้ยเรือบิดเลย
เออเฮ้ย
เรือบิดเลย
ทุกอย่างจะโอเคทุกอย่างจะโอเค
ข้างล่างเป็นไงบ้างข้างล่างเป็นไงบ้าง หนวดนี้ ฉันขอเป็นคนยิงมันนะนะเออ
โอ้ยโดนเต็มโดนเต็ม
เหนื่อยดิ้นดิ้นดิ้นเลย
มันตายแล้วมันตายแล้ว
เอ อไอ้เหลือเหลือหนวดข้างนี้อันนึง
ชนะแล้วชนะแล้วลุมยิงลุมยิง
เฮ้ยเจ้าเหมือนท้องถ้วยทำได้แค่นี้เองเหรอ
เฮ้ยลงหมดแล้วลงหมดแล้วโอ้กากว่ะ
อะไรวะกระจอกยังวะ
เฮ้ย
เจ้า
อ่อนแอ
มันไม่ใช่
เหมือน
จังวะ
จริงมันไม่ใช่คาแค่เรามันเป็นแค่หนวดเฉยๆขึ้นมา
อะไร
พวกนั้นคือหนอนทะเล
เอาชนะแล้วเหรอ
ชนะละ
ขนาดแล้วเย่
We fucking
ได้ไงของ
ของของขึ้นเต็มเลย
won
ของอยู่ข้างหน้าเลย
กูไปเอาแป๊บเดี๋ยวมา
ของหน้าเราเต็มเลย
ลง ลงไปเอาให้หมด
ปึ๊บจังหวะนี้เอาไม่โดน
มัน มันนับตามหนวดเลยเว้ย
อ๋อของมันนับตามหนวดใช่ปะ งั้น
นี่ได้มาแล้วได้มาแล้วอันนึง
นี่ไง
โอ้เนื้อคาเค้นย่างเลย
<coughs> โอเคครับคุณผู้ชมครับ ก็สำหรับใน Sea of Thieves ในวันนี้ครับคนไม่ค่อยเจอเท่าไหร่เป็นเพราะว่าเรามาเล่นดึกใช่ไหมก็เลยไม่
ใช่
อ่า
ค่อยเจอเหยื่อเลยเดี๋ยวเรา ทำภารกิจแล้วก็เก็บกล่องนะครับเพื่อไปตามล่าเรือที่มันใหญ่กว่านี้จะได้มันกว่านี้ใน part หน้าไง part นี้นี่เราก็มาฆ่าคราเคนไว้ก่อนนะกันนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ได้แล้ว
ใครที่ใจดีก็ฝากกดไลค์นะครับให้พวกเรานะ ซิซัสแล้วก็ SkizzTV ด้วยนะครับขอบคุณน้องเบเกตด้วยน่าวันนี้มาเป็นเบสได้อย่างดีเลยเอาล่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสำหรับ part หนึ่ง
ครับ
bye bye จ้า
แล้วทำไมเบเกตชื่อบาบูม
<laughs> อะไรวะ Our story sing of the battles fought ashore, we all shall cry on fame and glory when we sail.